แม่มันคนละอย่าง
บรรยากาศบ้านๆครับ วันนี้
เด้อพี่น้องวันนี้แม่ใหญ่นิกแม่ใหญ่นิกคนที่ว่าแม่ใหญ่นิกจะไปวาบวาบอยู่ใสมือนี่
มาดามนิก บรรยากาศบ้านๆ อันนี้สูบปลาครับ สูบปลา
อุ่นน้องสูบไปบนน้องน้อง
สูบปลา
ตำบักฮวงกินข้าวปลาก็ว่าไป
กินข้าวปลาพี่น้อง
หมูเจ้าบ่เห็นข่อยลงคลิปลงนั่นยายนี่หายไปใสบอกว่าสอดพอวออยู่ร้อยเอ็ดพี่เด้อบัดที่นี่สิบอกให้
อืม อืม
เราเรามี
มาดามนิกมาร้อยเอ็ดแล้วครับ
จะมีผู้ตะเบิดแล้วเอามี
ไม่อยู่อิงแลนด์แล้ว
จะได้เงินรายได้เหรอเนาะ
อืม
กิน
บรรยากาศบ้านเราก็แบบนี้แหละครับเหล้าขาวบ้าง
อ่าพี่พี่น้อง
เบียร์บ้าง ปิ้งหนู ปิ้งปลาหมึก
มันนอกเนาะ
เออ
ตามสภาพ
บรรยากาศบ้านเราแบบนี้แหละครับ
ปิ้งปลายังไม่ได้กินน้ำยังไม่ได้บุก
ๆอาหารชั้น VIP นั่นน่ะน่ะ
อืม หากินยากนะครับ
ตัวละร้อยกูซื้อกับว่าไงปานนี้ที่สู
บ้านเรา มาดามนิก
อย่าบอกว่าบ่ได้ปลาแดกไม่กูอีกเด้อบาทที่นี่
กว่าจะออกฝีมือนี่
ไอ้เขาไปเอาอีก
ตี
ปลาแดกต้นบ่แล้วมักแต่เก่า
ไว้สูตรได้บ่อย
ปลาแดกยังก็ได้เบิดนั่นล่ะว่าแต่ตำบักฮวงบ่มีปลาแดกมันเป็นไปบ่ได้เด้
อันนี้คือเครื่องเคียงครับนี่ เครื่องเคียง
เออ ใส่ตามมีตามเกิดนั่นล่ะ
อืมกินตามภาษาบ้านๆครับ
อันบักกอกกะ บักกอกกะใส่บักกอกกะนั่งอยู่ใต้ต้นมันนี่แหละแต่ว่าบ่มีหน่วยมันใส่
กินข้าวปลาครับ
คุณอ่ะอ้วนเขาก็อ้วนได้ทำไม
ไปก็บ่มียามนี่ก็สิใส่ก็ได้
อืม
ลงคลิปเรียวหนังไปบ่
อืม
อืม
ไอ้อูเจ้ากูจากเลี้ยว
เอามาของอ้วนนอนนอนเล่น
ไอ้อู
เออแม่ทำไมกี่อย่างเลยก็นอนแหม่แม่ทำไม
เจ้ากูจากคลิปเลี้ยว
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับ เจนิกลงมือเอง